สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์พัดรับดูดวงพาไปมูที่เทวาลัยพระพิฆเนศบางใหญ่ ใครอยากแก้จนแก้ปัญหาเรื่องของการเงินมาดูกันได้เลย พอเราเข้ามาถึงเราก็จะมาเจอพระราหูอยู่ข้างหน้าเลยครับ เราก็ขอพรเทพแห่งโชคลาภสักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลมีโชคมีลาภและความสำเร็จครับ ต่อมาก็จะเป็นองค์พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จ ช่วยประทานพรให้มีความก้าวหน้า ค้าขายร่ำรวย รวมไปถึงในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะครับ ด้านข้างของเทวาลัยจะมีขายของพวกของสักการะบูชาไว้นะครับ พวกผลไม้พวงมาลัยต่างๆ เราก็นำมาถวายพระพิฆเนศหรือเทพต่างๆที่อยู่ที่นี่ได้ครับ กราบไหว้ขอพรกันแล้วอย่าลืม ฝากพี่หนูมุสิกะ ไปบอกองค์พ่อพระพิฆเนศถึงพรที่เราขอเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย ภาพบรรยากาศ เทวาลัยพระพิฆเนศบางใหญ่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่งมากเลยนะครับ มีทั้งเทพผู้ประทานพรความสำเร็จ ใครที่มีปัญหาติดขัดหรืออุปสรรคปัญหาใดๆ ก็ขอพรจากสถานที่นี้ได้เลยครับ ต่อมาจะเป็นองค์พระแม่ลักษมี เทพีแห่งความร่ำรวยและความรัก ใครอยากขอพรในเรื่องของการเงินและความรักขอพรได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นองค์พญาอนันตนาคราชเจ้าแห่งนาคสีทองเจ้าสมุทรต้นตระกูลแห่งนาคทั้งปวงขอให้มีความสุขความสำเร็จเข้ามาในชีวิตของทุกท่านได้ครับ ปู่มหาฤาษีราชปุตตะ ปู่พัดโบกปัดเป่า ปัดสิ่งไม่ดีออกไปจากตัวเรานำสิ่งที่ดีโชคลาภและความสำเร็จให้กับเราครับ ต่อมาใครที่มีปัญหาในเรื่องของคดีความ หรือเรื่องทุกเนื้อร้อนใจ พญาปรเมศวรปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป พญากาศักดิ์หากมีปัญหาขึ้นลงขึ้นศาลจะชนะคดีความ พญาวิสัชนู เสริมเมตตามหานิยมการค้าการขายให้กับเราได้ครับ อย่าลืมสักการะพระพรหมธาดา ท่านเป็นผู้ลิขิตชะตาชีวิตของบุคคลต่างๆ ตั้งแต่เกิดจนตาย เรียกว่าพรหมลิขิต ท่านใดได้บูชาท่านเป็นประจำจะประทานความสำเร็จมาให้ครับ องค์พ่อพระพิฆเนศ องค์พ่อพระศิวะ และพระแม่อุมาเทวี ขอพรองค์ท่านขจัดปัดเป่าสิ่งที่เป็นปัญหาเข้ามาในชีวิตของเราให้ออกไป และขอให้มีความสำเร็จและมีสิ่งที่ดีบุคคลที่ดีเข้ามา พระตรีมูรติ เทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ ทั้งในเรื่องของสุขภาพ การงาน การเงิน และความรักที่โดดเด่นมาก จนถูกยกย่องให้เป็นเทพแห่งความรักเลยทีเดียว และก็มาถึงไฮไลท์ของงาน ครูกายแก้ว บรมครูผู้เรืองเวท ขอพรการงานการเงินโชคลาภซึ่งโดดเด่นมากจนถูกขนานนามว่าเทพเจ้าแห่งโชคลาภกันเลยทีเดียว ใครที่มีปัญหาติดขัดในเรื่องของการงาน การเงิน หรืออยากจะมีโชคลาภเข้ามาในชีวิตบ้าง ลองขอพรกับครูกายแก้วท่านดูนะครับสำหรับอาจารย์เองที่ให้ความนับถือและเคารพครูกายแก้วเป็นอย่างมากบอกเลยว่าประสบความสำเร็จในชีวิตออกมาได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ทั้งในเรื่องของการงานการเงินของอาจารย์ถือว่าคล่องตัวมากเลยทีเดียวครับ นี่เป็นวิธีการอารตีไฟ เพื่อขอพรและแสดงความเคารพบูชาต่อองค์ครูกายแก้วครับ การขอพรนั้นพยายามขอพรเพียงข้อเดียวก่อนนะครับสำเร็จแล้วก็ไปขอข้อใหม่ครับ และพรที่ขอก็ควรเป็นพรที่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยนะครับ มาถึงแล้วก็ไม่ลืมที่จะห่มผ้าองค์ครูกายแก้วด้วยครับ ตั้งสมาธิให้ดี ขอพรในสิ่งที่เราจะขอตอนอารตีไฟ เพื่อเป็นการบ่งบอกถึงเจตนาของเราว่าเราอยากได้พรสิ่งนี้ ขอให้พรสิ่งนี้ได้ประสบความสำเร็จ ขอให้องค์ครูกายแก้วประทานพรแห่งความสำเร็จนี้ให้แก่ข้าพเจ้า ท่านใดที่ได้รับชมคลิปนี้ ตั้งสมาธิให้ดีและขอพรร่วมกับอาจารย์ได้เลยนะครับ และขั้นตอนสุดท้าย เอาน้ำหอมที่อยู่ในพานหรือเราจะซื้อมาก็ได้ครับ ฉีดไปที่องค์ครูกายแก้ว และเอามือทั้งสองข้างของเรานั้นไปจับที่แขนซ้ายของท่าน รวมทั้งขอพร ข้อเดิมของเราซ้ำเข้าไปอีก เพื่อให้ท่านได้รับรู้ถึงเจตนาของเรา ว่าเรานั้นอยากให้องค์ครูกายแก้ว ช่วยเหลือเราในเรื่องนั้นจริงๆครับ ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้หลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหาและมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามานะครับ